What's up, fuckers?
ก็ขอสวัสดีนะครับ นี่คือเกมที่ผมเพิ่งเคยเล่น เกมนี้เอาจริงๆผมก็อัดเมื่อกี้เองนะ อัดเมื่อกี้เองแต่แอปส้มที่ผมใช้นั้น ที่เป็นแอปอัดหน้าจอมันจะทำตัวหัวควยนะดิไอ้เหี้ย แม่งกูก็เลยต้องมาอัดใหม่ตั้งแต่เริ่มต้น แล้วผมทำการเปลี่ยนแอปเป็นแอปอัดหน้าจอนี้แล้วนะก็หวังว่าจะใช้ได้ดีขึ้นนะเอาเข้าเรื่องไปกันเลยเดี๋ยวนะเหี้ยนั่นไซเรเฮดหรือเปล่าวะ เฮ้ยไปแนวยิงซอมบี้ เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะว่าอะไรบ้าง มันจะมีอันนี้นะครับไม้ให้ตอก เพื่อกันซอมบี้ไว้ กันไว้ทำหอกแล้วก็ไม่รู้ตอนแรก เพราะพวกเราแม่งก็ มีแต่แฉลงอ่ะ ไม่มีปืนพก แต่สักพักมันจะให้พวกเราซื้อปืนคดปืนคดพ่อมึงไอ้เหี้ยปืนพก500ตอนนี้มันจะยัง บังคับสอนเล่นไปก่อนนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมข้ามแม่งเลย ก็โอเคเรากลับมาที่โบสถ์อีกครั้ง อันนี้น่าจะเป็นโบสถ์นะครับ เป็นโบสถ์ร้าง ซึ่งผมก็ได้ปืนพกมาแล้วนะ มันจะให้กันอยู่สองทางแล้วนี่ก็คือเวลาที่มันจะมาไอ้เหี้ยแม่งมาเร็วจังวะ แล้วก็นี่วัยรุ่นใจร้อน ด่านแรกๆเรายิงหัววันช็อต เอาไม่เปลืองแบบกระสุนได้เลยเพราะกระสุนเกมนี้แม่งก็ต้องใช้เงินซื้อด้วยนะ มันเดสกล่องมา อี แป๊บนึงนี่ เนี่ยหลังๆมันจะเริ่มยิงยากขึ้นแล้ว แต่ไงมันก็กากเหมือนเดิมแหละ มา โอเค อันนี้คือเล่นฟาร์มเงินเฉยๆนะ อย่าอันนี้ Ghost Rider นะ อย่าไปอยู่ใกล้ประตูมากนะ เดี๋ยวมันโจมตีเราได้ Ghost Rider คือถ้ามันโจมตีเรา มันจะติดไฟ แค่อยู่ใกล้ๆมันก็เราก็ติดไฟแล้ว แล้วติดไฟนี่คือเลือดมันลด ข้างล่างโหดอยู่นะ ไป อันนี้เดี๋ยวจะไปซื้อปืนใหม่แล้วกัน ระหว่างที่มันจะมาให้เรานั้นเติมล้อรถโง่ๆนะ ผมจะไปซื้อปืนใหม่ แต่ล้อรถละภูมิใจมากเลยอีดอกทอง โอเค นี่นะ ผมจะซื้อซอง เดี๋ยวผมเอากระสุนซองไปด้วยสักนัด เพราะว่าถ้าผมไม่เอาไปนะกระสุนซองจะหมดก่อนด่านที่10เว้ยแล้วมันไม่ให้คุณไปเว้ย แล้วคุณจะต้องสู้กับบอสด้วยชะแลงไอ้เหี้ยสู้กับบอสด้วยชะแลงอันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นนะมันให้สู้ด้วยชะแลงจริงๆถ้าแม่งกระสุนหมดอ่ะ จนไม่มีหอกอะไรเนี่ยมึงใช้ชะแลงสู้กับบอสได้เลยแล้วมันไม่ใช่เรื่องนะจริงๆแต่ก็ชนะได้ไงก็ไม่รู้ แล้วจริงๆบอสเกมนี้มันโคตรกากเลยถึงชนะได้มาดิ ตอนแรกๆขอใช้ปืนพกมาก่อนนะ โอ้วะ ไอสัตว์มึงงอนมากเหรอคุณยายนี่ ฟาดหัวแตกสัตว์ ตอกไม้ไปต่อเลยน้องผู้ชมตอกไม้ต่อ บุ่ง รอเลยรอฝั่งนี้เคลียร์ฝั่งนี้เคลียร์ ที่มึงเฟี้ยวมากก็โอ้ยเหี้ยอยู่ใกล้ประตูก็เกินไป ไม่ได้แจกหรอกนี่ฮอมารับคุณหน่อย ติดอยู่ที่โปรดเคียนี่ ช่วยด้วย บุ่ง นี่โค้ดไรเดอร์นี่ว่ะกูอยู่ห่างประตูหน่อยแล้วกัน มาข้างหลังข้างหลัง ตรงนี้เคลียร์ นั่นไง อันนี้น่าจะเป็นบอสตัวแรกมั้งเจสัน เล็งหัวมัน เหี้ย ตบด้วยแฉลงหรือเปล่าตบด้วยแฉลงหรือเปล่า1-1อ้าวตายแล้วหรอตายแล้วหรอ เหี้ยกากจัด เดี๋ยวเตรียมพร้อมก่อน เติมหมดละปืนพก เติมละ เชี่ยกระสุนปืนพกเริ่มน้อยแล้วว่ะชิบหาย เว็บเจ็ดเองไอ้เหี้ยกูจะรอดไหมเนี่ย กระสุนจะรอดไปถึงด่านบอสไหมวะ ไม่ใช่เรื่องเลยนะที่กูจะต้องมาตบบอสด้วยชะแลงเนี่ยไอ้เหี้ย แล้วก็เอาเฮ้อะสู้บอสด้วยชะแลงก็ด้วยมันอาจจะบังคับพวกเรานี้ก็ได้ บังคับพวกเราตายหาตายโหงแต่ไม่กูไม่ตายเพราะกูโคตรเก่ง <coughs> จำไว้เกม นายประมวลความ professional ของผู้เล่นที่กูเล่นเกมยิงปืนมามากมาย มากกว่าที่มึงคิดอีกหรือเปล่าวะ เพราะมึงไม่ได้คิดเรื่องนี้หรอก เพราะฉะนั้นบอสมันก็โปกไอ้สัตว์บอสมึงที่มึงข้างมามันก็โปกไอ้เหี้ย ไม่มีหาอะไรนอกจากเดินมาตายโง่ เชี่ยไง ศูนย์ติดไม้อะศูนย์ติดขอนไม้ เชี่ยพ่อมึงตาย หนึ่งแฉลงดีกว่าเปลือง เกมนี้จะมีจังหวะตีแล้วหลบได้ เกมนี้เขาทำกราฟิกเจ๋งมากเลยนะ เกมดี เป็นเกมมือถือที่ดีมาก นั่นไงบอสมาแล้ว หนึ่งหนึ่งแฉลงกับบอสนี่แหละ อ่ะ ให้มันรู้ไปว่าที่นี่ใครเฟี้ยว เนี่ยไอ้เหี้ยโคตรกากสัตว์เป็นบอสที่ปัญญาอ่อนและทึ่มที่สุดเท่าที่เคยเจอมา สัตว์เอ้ยกากชิบหายมึงอะ ไปละ ทุกคนจงพากันสมเพชบอสตัวเมื่อกี้ซะ มันเป็นบอสที่กากมากไอ้เหี้ยใช้ไป2ชิ้นเฟือง7ชิ้น ส่วนถึงว่า12พ่อมึงดิ ล่ะเดี๋ยวผมต้องซื้อปืนเพิ่มปืนพก จริงเราซื้อนัดด้วยก็ได้นะแต่ ตอนนี้ลูกซอง แบบใสแบบนี้มันก็น่าสนใจอ่ะ เดี๋ยวนะระเบิด ไม้เบสบอล <coughs> น่าสนใจฮะ 1,200ปืนพก 1,200 น่าสนใจว่ะ เดี๋ยวลองซื้อปืนกลหน่อยดีกว่า เชื่อนี้กูว่าต้องซื้อเยอะไว้เลยตุนไว้ เออบ้านมึงจะเอาบ้านกูจนใช่ไหม จริงๆ พวกเราก็เป็นคนซื้อเนี่ย โอเคนี้แหละไอ้เหี้ยเดี๋ยวต่อไปนี้บ้านกูจนแน่ เนี่ยแอนิเมชันเขาทำสวยปืนเขาก็ทำสวยแต่ไม่สมกับเป็น Minecraft เลยวะแต่ก็เอา เกมดีเกมดี ด่านสองปลดล็อกแล้วกูก็ไปด่านสองดีสัส ด่านสองไม่เคยเล่นวะเคยเล่นแค่ด่านหนึ่ง เคยเล่นก็จริงนะแต่เคยเล่นแป๊บเดียว ยังถ่ายอยู่ใช่ไหมโอเค11เฮ้ยแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งไอ้เหี้ย
Hello, motherfucker.
เหี้ยพ่อมึงตาย <coughs> กูยังไม่พร้อมสตรีเลย นั่นไง โดนไหมวะโดน เออตาย ไอ้เชี่ยเอ้ยรีบวิ่งรีบวิ่งรีบวิ่ง เว้ย เหี้ยพ่อมึงตาย ใครเอาไอ้เหี้ยนี่มาวางไว้ตรงนี้วะ โอ้ย คุณพวกยิงแม่งไอ้เหี้ยประหยัดก็ประหยัดเงิน อ๋อไอ้สัตว์หาเรื่อง หาเรื่อง หาเรื่องเหรอ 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 ซ่อมแม่งเลย ว่าไปกูให้มันตบเล่นจนเหลือ50แล้ว ปืนพกมา เอ้าปืนพกเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย โคตรเจ๋งเลยไป เอากูซ่อมด้านนี้กูต้องไปด้านนู้นเพราะกูซ่อมด้านนู้นแม่งก็มาไปซ่อมด้านนี้เอ้ยเหี้ย ก็มันแหละ ลูกซองแต่ว่า เอ้ยพ่อมึงตาย รังสีแม่มึงไอ้เหี้ยเหี้ยรังสีของจริงรังสีของจริงมึงจะไปกระทืบกันอะไรใครไม่ก็ไม่ใช่ ไปอะไรเป็นควยอะไรมึงควยอะไรไอ้เหี้ยนี่ เชี่ย พ่อมึงตายนินจา เออแต่มันกากว่ะ เฮ้ยสัตว์เอ้ย กูจะกลัวทำไมวะนี่ไงมันอยู่แค่นี้เองไอ้สัตว์เป็นนินจาที่หายตัวไม่ทำหอกเฮ้ยพ่อมึงเอ้ยพ่อมึงตาย ไอ้สัตว์พ่อมึงตาย เฮ้ยไม่ตายกูด้วย เฮ้ยนี่ปืนพกนะเว้ยกระสุนปืนแท้ทำจากทองแดง ไม่ใช่ลูกเห็บหมาที่ให้ปลาหัวโค้งเอาไปว่ามึงตายแล้วก็พอใจแล้ว ไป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  ง่ายเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยเราโอ้ไม่ต้องอันนี้ละอ่ะเอาเป็นว่ากูรอยิงเลยแล้วกัน เกี่ยวเยอะมากเหรอ ไอ้สัตว์ระยะนี้ไม่ตาย What the fuck กูยิงไปโดนตัวข้างหลัง เนี่ยกูโดดแบบลงลิฟต์เมื่อกี้แม่งกูตายคอหักแล้วเนี่ยกูจะไม่ได้ตายเพราะซอมบี้แต่กูจะตายเพราะการ สับเข้าแล้วคอหักตายคาลิฟต์ของกูเนี่ยไอ้เหี้ย ถ้าแม่งลิฟต์ทำงานอยู่นี่คือกูตายหาไป พ่อมึงตาย นั่นไงแม่งมา สุดมา เราไปปรับให้ ไอ้ตะขบมันลดลงมาแล้วกัน คือหรือไม่อ่ะปล่อยมันแบบนี้เลย เฮ้ยเชี่ยหลังคารั่วนี่ว่ะแสงจากพระเจ้า เฮ้ยเหี้ยหินหัวควย เฮ้ยอย่ามาใกล้กูนะเว้ยอย่ามาใกล้กูจะสบิโสโครก ไอสัตว์มึงไม่ได้เติมกระสุนนี่เหรอเอ้ย ศพพ่อใครมาเนี่ยไอ้เหี้ยน่าจะเป็นแม่มากกว่า ไอ้สมิธเฮ้ยไอ้สมิธกูตีนหัว ไอ้สมิธแม่งเอาเรื่องวะ กระสุนกูเหลือน้อยเลย มันเดทสักกล่องปะ แน่เกมโอ เวฟ7นะ กระสุนถ้าเรากระสุนลูกซองกูหมดกูกลับบ้านแล้วไอ้เหี้ยหนีกลับบ้านแม่งเลย เฮ้ยนี่ควยอะไรวะ เฮ้ย พ่อมึงตายซอมบี้พ่อมึงดิ นี่ซอมบี้พ่อมึงดิมันคือหมูป่าคาเนมี่เนี่ยเวอร์ชัน มึงยิงโดนนี่เหรอ ตายไส้ฟาด ไอ้เหี้ยกูว่า โอ้ยพ่อมึงตายไอ้เหี้ย cover กันได้อุบาทชิบหาย เชี่ยไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว เอ้าไม่ใช่ทางนี้ เฮ้ยเหี้ยกูทำไงดีวะเหี้ย เฮ้ยกูทำไงดีวะ เออกูวอนแม่งเลยสัตว์ เฮ้ยเหี้ยกูจะตายกูจะตาย กูตบแม่งไอ้สัตว์มึงคิดว่ามึงเฟี้ยวโอเคมึงเฟี้ยวมึงเฟี้ยวมึงเฟี้ยวกูไปแล้วไอ้เหี้ย ว่ากูตายหา กูตายหาแน่เลยกูตายหาด้วยความกระสุนหมดเอื้อกูเป็นลมแดด ไม่ มาเข้าครัวแม่มึงอ่ะอ๋อ เกิดใหม่ ไปเกิดใหม่ไปเช็คพ่อเช็คแม่มึงซอมบี้ เอ้าเหี้ยอะไรเนี่ย ผมได้บทเรียนอย่างหนึ่ง ก็คือกูเปลืองกระสุนที่กูซื้อไปเมื่อกี้ชิบหาย เชี่ยเชี่ยเชี่ยเงินกู เงินกู เฮ้ยไม่นะบ้านกูจน เออบ้านกูจน โอ้แม่มึง เดี๋ยวเขาสำรวจก่อน สำรวจดิ มีเกาะมีแผ่นไม้ แผ่นไม้ที่ดีกว่า แผ่นไม้ที่โคตรดีกว่า แผ่นไม้โคตรพ่อโคตรแม่ที่ดีกว่า รู้แค่ว่ามันดีกว่า น่ากูสนใจการอัปเกรดแผ่นไม้ว่ะ เท่าไหร่วะไอ้เหี้ย 3,000 โอ้ยพ่อมึงซื้อเหอะ ไปแล้วเออจะว่าไปไอ้เหี้ยนี่หมดแล้วนี่ว่ะ อะไร เออติดเครื่องยนต์หีหมาถอดขอบ ไปเสียละ ไอ้เหี้ยเอ้ยด่านกูต้องมาเล่นด่าน2ใหม่ เออไม่ดี4/7เอาเป็นว่า ผมจะเลื่อนไปถึงด่านที่ผมเจอไอตัวที่มันเป็นโบวิกแล้วกัน เฮ้ย โอ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยซอมบี้แม่งปาขวดแก้วได้ กูต้องระวังมากขึ้นแล้วใช่ไหมกูระวังแค่ไอ้การ์ดพิเชียที่แม่งติดโควิดไม่พอซอมบี้อ่ะ กูต้องมาระวังว่ามันนั้นจะปาเหี้ยอะไรใส่กูด้วย เผลอๆแม่งซอมบี้นั่งสู้อยู่มันคงปาขี้ใส่กูหน้าแหกตายแล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมึงปาทะลุกันเลยเหรอเกินปุยไอ้สัตว์ มีตัวติดพิษสุนัขบ้า โอ้ยไอ้เหี้ย พ่อมึง มา ถึงบอสสักที ไอชิบหายวายวอดพ่อมึงนะ เดี๋ยวซอมบี้3ตัว มีควยบ้างวะอ๋อ หวัดดีหอกหักนินจามึงคิดว่ามึงเฟี้ยวมากเหรอ มึงหายตัวแล้วมึงเนียนมาก เฮ้ยเหี้ยนึกว่าแม่งจะตาย อ้าว3นัด เฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้นะเว้ยมึงจะมีตัวติดโควิดไม่ได้นะจริงๆ ถ้ามึงมีตัวติดโควิดคือกูทำหาอะไรไม่ได้แล้วอะเพราะกูมีแต่ลูกซอง โคตรกากเลยวะ วิญญาแค่จะเดินมาง่ำกูมีแค่นี้ ไอตัวลูกน้องที่แม่งปาของใส่กูมันยังมีประโยชน์กับมึงอีก โอ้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 โอเคมึงไม่ปัญญาอ่อนก็ละ เฮียมึงโดนไฟนี่แล้วมึงจะโกดไรเดอร์ไหมวะ ไอ้เฮียถ้าแม่งแบบตอนแรกไอ้เฮีย ซอมบี้แมงป่องเนี่ยเอาจริงๆคือถ้าแม่งคือมันเดินไปใส่ไฟใช่ไหมแล้วมันกลายเป็นซอมบี้ไฟ ที่ติดไฟมันจะเป็นอะไรที่โคตรเชี่ยเลยนะ โคตรเจ๋งเลย โอเคผมมาซื้อกระสุนแล้วนะ กระสุนเติม มีอะไรบ้างนี่ มี RPG มีนี้มีอันนี้โอเค ไม่มีไรเฟิลหรออยากได้ไรเฟิล เอาจริงนะเดี๋ยว กู ซื้อปืนพกใหม่แม่งเลยเหี้ย เสียเวลาทำหาอะไร ที่คนอย่างเจ้านั้นจะต้องมาซื้อกระสุนปืนพกไม่แค่กูซื้อกระสุนปืนพกเหรอ ซื้อปืนใหม่แม่งเลย เนี่ยโคตรเจ๋งจำไว้ จำแล้วนำไปใช้ เหี้ยทำไมอุปกรณ์แทงแม่งแพงจังวะ อ๋ออันนี้คือมันตี9ทีตายใช่ไหม คิดสภาพไม่ออกเลย ถ้าแม่งกูซื้อค้อนที่แม่ง damage 662เนี่ย damage 62เนี่ยไปแม่งจะเกิดอะไรขึ้นวะ กูไม่รู้ว่ามันใช่ damage หรือเปล่านะแต่สักกูเอาค้อนนี่ไปทุบหัวบอสบอสแม่งน่าจะตายให้เลย แต่เอาจริงๆนะ พอแล้วนะ ตัดให้มันน้อยๆหน่อยซึ่งคลิปนี้อาจจะแป๊บเดียวนะเพราะว่า มันแค่ครึ่งนาทีเองแต่ ซึ่งผมเปิดเทอมแล้วผมอาจจะไม่ค่อยมีเวลาว่างมากก็คลิปส่วนมากอาจจะเป็นคลิปน้อยๆนะ PVZ อาจจะมา ก็เป็นได้นะโอ้ยเหี้ยสัตว์ แต่ก็ประมาณนั้นแหละ คือคลิปตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผู้ชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม เหี้ย ไปเดินไปไหนมานะ ขอตัวลาก่อนผู้ชม บ๊ายบาย มีเควสให้ทำด้วย เฮ้ย ปืน กูหยิบไปใช้ได้ไหม มีใครเห็นไหม อ๋อ ไอ้เหี้ยนั่นเห็น สองตัวเลย ไอ้เหี้ย กูหยิบไม่ได้วะ คามุย ไปของจริงแล้ว เล่นหมากรุกด้วย ไม่ฟังกูเสียเปรียบวะ